จิตตกเป็นทุกข์ทำแบบนี้ดีขึ้นแน่ค่ะ คุณเคยรู้ไหมว่าทั้งความคิดนะคะ แล้วก็ความรู้สึกมันมีพลังดึงดูดของกันและกัน ในชีวิตคุณเนี่ยคุณคงเคยเจอใช่ไหมคะว่าคุณตื่นนอนมาตอนเช้า แล้ววันนั้นอ่ะคุณตื่นนอนมาด้วยอารมณ์ที่ไม่ดี พอคุณเจออารมณ์ไม่ดีปุ๊บอ่ะตื่นมาหันหน้าไปเจอสามี สามีหน้าบูดใส่อีก มาเจอลูกนะคะ ลูกทำเสียงดังหงุดหงิดรำคาญใจ ไปทำงานเจอเจ้านายด่าอีก เหตุการณ์ที่ไม่ดีไม่ดีต่างๆ มันก็จะเกิดขึ้นอย่างนั้นทั้งวันเหมือนกันนะคะ อย่างตอนนี้เนี่ยถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองจิตตกเป็นทุกข์จากโควิดนะคะ จากสถานการณ์รอบตัว คุณอาจจะรู้สึกเถียงครูนี่อยู่ในใจ แหมครูนี่พูดมันก็ได้สิ พูดง่ายสินะคะ เพราะครูนี่ไม่ได้เจอเหตุการณ์แบบนี้นี่ จะบอกว่าถ้าวันนั้นนะครูนี่ไม่เปลี่ยนความคิดตัวเองไม่เปลี่ยนความรู้สึกตัวเองนะคะ เบี่ยงเบนความสนใจตัวเองไปเรื่องอื่นครูนี่ก็จะเป็นหนึ่งคนที่รับผลกระทบจากโควิดเหมือนกันคงไม่ได้มานั่งยิ้มอยู่อย่างวันนี้แล้วมานั่งสอนคุณอย่างวันนี้นะคะ สิ่งที่ครูกำลังจะบอกคุณเนี่ยก็คือ ถ้าหากว่าตอนนี้เนี่ยเรารู้ละว่าตัวเราจิตตกเป็นทุกข์ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะไปนั่งจิตตกเป็นทุกข์อยู่แบบนี้ เพราะอะไรรู้ไหมความรู้สึกคุณ ความคิดคุณคุณสังเกตอะวันไหนที่คุณรู้สึกจิตตกเป็นทุกข์ความรู้สึกคุณมันก็จะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยและไปนำพาความรู้สึกอย่างอื่นมาด้วยนะคะหงุดหงิดโกรธรู้สึกเป็นเหยื่อรู้สึกเบื่อรู้สึกเหงานะคะรู้สึกโดดเดี่ยวมันจะพากันมาเป็นขบวนเลยเหมือนแบบเป็นหนูเดินตามกันมาแต่ถ้าหากว่าคุณเปลี่ยนความรู้สึกจากรู้สึกจิตตกเป็นทุกข์แล้วคุณหาเรื่องให้ตัวเองยิ้มได้สักครั้งหนึ่งอะทีนี้พลังงานมันเริ่มเปลี่ยนแล้วเหมือนอย่างที่ครูบอกไปอะความคิดเดียวกันมันก็ดึงดูดสิ่งเดียวกันเข้ามาความรู้สึกเดียวกันมันก็ดึงดูดความรู้สึกเดียวกันเข้ามาดังนั้นถ้าตอนนี้คุณเป็นคนที่จิตตกอยู่เป็นทุกข์อยู่สิ่งที่คุณจะต้องทำเป็นอันดับแรกคือเปลี่ยนความรู้สึกตัวเองนะคะหาอะไรก็ได้ที่มันทำให้คุณรู้สึกดีหนึ่งอย่างที่ครูชอบทำคือครูชอบฟังเพลงนะคะครูก็จะเปิดเพลงฟังเพลงที่มันทำให้ครูรู้สึกมีความสุขครูชอบฟังเพลงแจ๊สนะคะก็อย่าไปฟังจังหวะเศร้าๆเราก็ต้องฟังอันที่มันทำให้เรารู้สึกสบายใจหรือไม่ถ้าคุณมีหมานะคะมีสัตว์เลี้ยงก็เล่นกับสัตว์เลี้ยงทำอะไรที่ตัวคุณน่ะทำแล้วมีความสุขนึกถึงลูกคุณตอนที่ลูกคุณยังเป็นทารกเด็กๆอยู่ก็ได้เฮ้ยช่วงเวลานั้นคุณมีความสุขทำยังไงก็ได้ให้ความรู้สึกคุณเปลี่ยนให้รอยยิ้มของคุณมันเกิดขึ้นมาถ้ามันมีรอยยิ้มแรกเดี๋ยวรอยยิ้มที่เหลือมันก็จะตามมาเป็นขบวนถ้ารู้สึกว่าช่วงไหนชีวิตแย่สิ่งที่คุณควรจะทำคือลุกขึ้นมาแล้วเปลี่ยนแปลงมันซะโอเควันนี้ฟังคลิปครูนี่แล้วรู้แล้วอย่าจมอย่าคลุกอยู่ในวังเวียนของความคิดเดิมๆนะคะเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมก็ได้นะคะไปเจอเพื่อนใหม่ๆมั่งไปเจอคนที่พลังงานดีๆมั่งครูนี่ทำ private coaching นะคะให้กับลูกศิษย์หลายคนบางคนเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากโควิดนี่แหละมีการโอนย้ายที่ทำงานกันบ้างธุรกิจต้องปิดไปบ้างอะไรไปบ้างนะคะมาด้วยความรู้สึกที่แย่มากรู้สึกว่าชีวิตเจอแต่ปัญหาแต่พอมาเจอครูเนี่ยหนึ่งเทคนิคที่ครูใช้คือครูช่วยเขาเปลี่ยนโฟกัสครูเริ่มพูดถึงด้านอื่นๆที่มันดีๆในชีวิตเขาแล้วเขาก็เริ่มเกิดรอยยิ้มขึ้นมาเริ่มแรกมันจะมารอยยิ้มก่อนพอรอยยิ้มเริ่มมาต่อมามันจะกลายเป็นเสียงหัวเราะเสียงหัวเราะหนึ่งครั้งต่อมากลายเป็นเสียงหัวเราะหลายๆครั้ง สรุปวันนั้น coaching เสร็จกลับไปบ้านเขากลายเป็นอีกคนหนึ่งที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุข ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ถ้าใครจิตตกอยู่เป็นทุกข์อยู่ อย่านั่งวนเวียน อย่าวนอยู่ในอ่างแห่งความทุกข์นะคะแต่จงก้าวออกมาจากอ่าง แล้วก็มาใช้ชีวิตมาดูซิว่าคนที่เขามีความสุขเขาทำกันยังไง เริ่มต้นหาอะไรบางอย่างให้ตัวเองได้ยิ้มเกิดรอยยิ้มขึ้นมารอยยิ้มแรก แต่ถ้าหาไม่เจอคุณรู้ไหมมีเทคนิคที่มันเหนือขั้นกว่านั้นคือ ยิ้มนำหน้าไปก่อนเลย คุณลองยิ้มดูเลยค่ะ ตอนนี้ดูคลิปนี้อยู่คุณยิ้มเลย พอคุณยิ้ม คุณก็รู้สึกดีขึ้นแล้ว มองหน้ากระจกมองเข้าไปในกระจกแล้วยิ้มให้ตัวเอง แค่นี้คุณก็รู้สึกดีขึ้นแล้ว ดังนั้นทุกครั้งที่คุณรู้สึกเป็นทุกข์ทุกครั้งที่รู้สึกว่าจิตตก คิดถึงคลิปนี้ที่ครูนี่ตั้งใจทำให้คุณครูตั้งใจทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังเจอปัญหาชีวิตอยู่ในตอนนี้นะคะ เมื่อไหร่ที่จิตตก เมื่อไหร่ที่ทุกข์คิดถึงครูนะคะ แล้วก็ยิ้มโอเคนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครอยากจะได้มาอยู่ใกล้ครูนี่นะคะ ได้มารับพลังงานจากครูนี่แบบใกล้ชิด ก็ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาชีวิตอะไรอยู่ หรือว่าอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจนะคะ ไม่มีที่ปรึกษาก็สมัครเข้ามาเป็น private coaching ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นถ้าคุณอยู่ต่างประเทศ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดไม่อยากจะเดินทางก็สมัครเข้ามาเป็น video call coaching ได้นะคะ ตอนนี้ครูนี่มีเป็นราคาพิเศษนะคะ จากราคาเต็ม สามหมื่นเก้าพัน บาท ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะครูให้ราคาพิเศษที่ สองหมื่นเก้าพัน บาท หรือว่าถ้าใครอยากจะมาเจอตัวครูนี่เนี่ยราคาเต็มนะคะ ปกติอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน ตอนนี้ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ก็สามารถเข้ามา private coaching แบบเจอตัวได้นะคะ หนึ่ง ครั้งในราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจก็ทักไปหาทีมงานได้เลยที่ Line at k r u h o n e y นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รู้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถติดตามครูนี่ในช่องทางต่างๆได้เลยนะคะ ทั้ง YouTube TikTok ไอ จี นะคะ แล้วก็เพจก็ขอบคุณมากสำหรับการรับชมคลิปนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ